5
4 3 2
เอ้ยมึงตายจริงเหรอเนี่ยโอ้ยขาลัก
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน
เรื่องใหญ่ทางนี้
กูอยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
เนี่ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
โอ้ย มึงไม่นะ ถึงจะมาทุเรศเดี๋ยวกูจะแต่งตัวให้มึงนะเว้ยเพื่อนกูรักมึงนะโอ้ยจะทิ้งกูไปไหนวะ เอ้ยนี่ ให้มันรอหน่อยไว้ตายไงก็ให้มันรอหน่อย
ใช่
โอ้ย เพื่อน กูรักมึงนะเว้ยกูแต่งตัวให้มึง ไหนมึงตายแล้วให้มึงหล่อหน่อย จะรีบตายไปไหนกูจะอยู่กับใครวะเพื่อน เฮ้ยกูรักมึง เฮ้ย เอางี้กับกูเลยเหรอ ไม่เป็นไร
4 3 2
เอ้ยมึงตายจริงเหรอเนี่ยโอ้ยขารักมึงนะเว้ยระวังไอ้แดงโอ้โหพี่ เอาไงดีเนี่ย
เอาไงอ่ะเผาดิ
เอาเผาเหรอ เอา
เอ้ย เอ้า ทำไมไม่เผาเองอ่ะเฮ้ยข้าเผามาหลายศพแล้วเองมั่งเฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องมองที่ข้าเลย
ข้าไม่
แกแหละไอ้แดง
ไปเถอะนะโอ้ย
ไป นมัสการครับ ผมทำ ตามทุกอย่างแล้วครับหลวงพ่อ
ทิ้งไปแล้วกลับไป เอายื่นให้เสร็จแล้วกลับไปเอาใหม่อีกทีมา
หลุดเฟรมมาเยอะ
เฮ้ย
ควันเอาอย่าเพิ่งมาควัน
เทียนพี่เขาจะหมดแล้ว
4 3 2 คิว action
มึงไม่ด่วนตายขนาดนี้เลยวะขารักเองนะเว้ย อ้าวพิทิศ เอาไงดีมันตายแล้วอ่ะ
ก็เผาสิ
เผาอ่ะ
เออ เฮ้ย เอ้า ทำไมเองไม่เผาเองอ่ะเฮ้ยถ้าเผามาหลายศพแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องมองข้าเลยไม่ต้องมองข้าเลยแกไปเลยไอ้แดงไปเลย
จริงเอ้ย เฮ้ย หลวงพ่อ
อ้าว นมัสการหลวงพ่อครับ ผมทำตามเรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่างเตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ นิมนต์ครับ
ครับ
ไปครับ
5
4 3 2 เทียนก่อน จุดเทียนเวียนวน
คิชฌกูฏจันทบุรี สรรพคุณ สูดดม บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ทาแก้ปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย นวดคลายกล้าม น้ำมันหอมสมุนไพร เสลดพังพอน พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุน
ถึงความกตัญญูกตเวทิตา เพื่อจะยกย่องเกียรติของหลวงพ่อท่าน ให้เป็นที่ประจักษ์ของสังคมตลอดไป สำหรับ ท่านที่มีศรัทธาจะร่วมบุญสร้างมณฑปเกิดหลวงพ่อเขียนก็จะมีเหรียญ12 ราศีของหลวงพ่อเขียน มีขนาดนี้แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง ขนาดนี้เป็น ให้เราทั้งหลายได้เป็นที่ระลึกในการมาร่วมบุญในการครั้งนี้และครั้งต่อไป
โด่งดังทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะรูปเหรียญหลวงปู่สวง ทุกเหรียญ ก็จะมี จีวรหลวงปู่ ติด อยู่ด้านหลังเหรียญด้วย ครบรอบ 16 ปีฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ซึ่งได้สร้างขึ้นมาด้วย มวลสารที่ดีมาก และก็จำนวนจำกัด หลวงปู่สวง ได้ละสังขารแล้ว 16 ปี รวม 16 ปี 5,844 วัน การสร้างเหรียญ รุ่น ครบรอบ 16 ปีนี้ จึงสร้างจำนวน 5,844 องค์ สำหรับมวลสารที่ นำมาสร้าง 1. พญาเหล็กเพชรดำ พญาเหล็กเพชรดำนี้เป็นธาตุ ของความเข้มแข็ง ที่ สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ 2. เหล็กไหลวัชรธาตุ 3. เหล็กไหลช่อ ทิพย์เงินยวง เหล็กไหลนี้เป็น แร่ธาตุกายสิทธิ์ 4. กำไลเทวรูปที่ทำจากสำริด นำมาจากประเทศกัมพูชา 5. กระดิ่งช้าง เป็นศาสตร์ของโบราณ ที่เอามาหลอมรวม เป็น